ขอไว้นะคะ สถานที่นะตรงนั้นหนูสร้างมาเพื่อเป็นบารมีของปู่นะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ลูกค้าขาใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ปู่เฮ้
สวัสดี แปดหมื่น คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ย โอ้ โอ้ โอ้
แปดหมื่น คนนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หนึ่งด้วยนะคะ
อะ ว้ายเจ็ดงวดติด อุ้ย
สาม
อุ้ ย อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดหัวนะเจ็ดงวดเจ็ดงวดพี่น้องเจ็ดงวดติดแล้ว
แปดหมื่นหนึ่งพันคนดูลูกค้าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
อุ้ยขนลุก อุ้ยห้าหก อุ้ยขนลุกมาก
รัฐบาลไทยเราเข้ามาแล้วหกงวดติดเพราะฉะนั้นลูกค้าขา
ห้าหกห้าหกตรงตรงๆไม่ต้องกลับ
ฮานอยเราปังทุกวัน ฮานอยเราปังทุกวัน
ห้าหก
ใครเข้ามาแล้วหนึ่งขอความกรุณาช่วยหนึ่งกดไลค์กดแชร์แปดหมื่นสองพันคนดูใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อย
ห้าหกมือสั่นหมดแล้วห้า หก ห้าหกตรงตรงๆไม่ต้องกลับ ปู่ให้อีกแล้วค่ะเจ็ดงวดติดลูกค้าไม่พูดเยอะเลยเจ็ดงวดติด
ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยนะคะ ฟังนะคะหนึ่งให้แค่แนวทางหนึ่งไม่รับค่าน้ำใจไม่รับค่าน้ำชาไม่รับค่ากาแฟลูกค้าจะถูกกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้าน
สุดยอดที่สุดแล้วสุดยอดที่สุดแล้วตอนนี้บอกเลย เจ็ดงวดติด เจ็ดงวดติด
แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ ไปซื้อเองไปแทงเองหนึ่งไม่หนึ่งไม่รับค่าน้ำใจนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะขอบารมีปู่มา
เจ็ดงวดติด
แต่ตัวหนึ่งเองหนึ่งซื้อไม่ได้และไม่สามารถซื้อได้นะคะเพราะปู่ไม่ให้หนึ่งซื้อนะคะอาจารย์ไม่ให้หนึ่งซื้อ
ที่สุดแล้วอะ
อาจารย์บอกแล้วไม่ให้หนึ่งซื้อถ้าหนึ่งซื้อเมื่อไหร่เลขหลุดนะคะหนึ่งไม่ซื้อค่ะ
ที่สุดแล้วอะใครบอกว่าเลขธูปปู่จะเข้าแล้วจะมากราบปู่มากราบปู่เลยค่ะ
หนึ่งไม่ซื้อมาเลยปีนี้นะคะหกงวดเข้าหกงวด
ขนลุกเลยค่ะตอนนี้ขนหัวลุกมาก
งวดนี้งวดที่เจ็ดไม่ซื้ออีกค่ะลูกค้าหนึ่งอยากให้ลูกค้าถูก
ห้าหก
หนึ่งอยากให้ลูกเพจถูกลูกค้าถูกสมาชิกในกลุ่ม
ที่สุดแล้วค่ะ
วี ไอ พี ถูกเท่านั้นนะคะ แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย แปดหมื่นสี่พันห้าร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ลูกค้ากรุณาดูให้จบ